ครับสวัสดีครับ ดูสายมายามาฮ่านะ ส่งมาเชื่อมครับ หน้ากากแท้ค่อนข้างที่ควรจะอนุรักษ์นะ เพราะว่ามันหายาก และโซ่ทรงเขาอะเป็นเอกลักษณ์ ถ้างานเทียมอะที่ซื้อตลาดดำอะสันขอบมันไม่ตรง ถ้าใครมีเก็บไว้แตกหักเยอะน้อยขนาดไหนมีปัญหาลองส่งมาให้ผมดู ผมแก้ไขให้ได้ แต่ผมแนะนำนะครับ ของเดิมของแท้ให้เก็บเอาไว้ เพราะว่าค่อนข้างที่จะหายากนะครับอ่ะฮะ อันเนี้ยหักมาปุ๊บผมเสริมให้แล้วเรียบร้อยเชื่อมให้แล้วนะให้แล้วเนี่ยฮะก็กลับมาคืนใช้สภาพเดิม อันนี้คือว่าน้อยนะอ่ะจะลองดูอีกชิ้นนี้กัน ชิ้นนี้คือค่อนข้างที่จะสาหัสก็คือ หนึ่งก็คือว่าตรงนี้หักแตกหักหายไปไอ้เนี่ยแตกหักไป ผมก็จัดการให้แล้วเรียบร้อย ตรงนี้ชิ้นส่วนหายไปเลยเนี่ยผมเนี่ยมาปุ๊บผมสร้างเนื้อให้ กลับมาคืนเหมือนเดิม ตรงนี้ ชิ้นส่วนที่แตกหักมานี่ อันนี้หายไปเลย ที่เป็นสีขาวๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อมันบ่งบอกเลยว่าเห็นนะครับ นี่คืองานเรซินเจลนะครับ ที่สามารถสร้างเนื้อขึ้นมาทดแทนได้ ประสานงานชิ้นส่วนพลาสติกที่แตกหักออกไป มันสามารถเข้ากับเนื้อและผสมกันได้อย่างที่เห็นเลยนี่ครับนี่ครับ อย่างนี้เลย อ่ะก็เก็บไว้อนุรักษ์ไว้ดีกว่าทิ้งนะครับ ถือว่าเป็นของแท้นะฮะใส่ออกมาแล้วประกบกันสนิทเลยนี่ครับเหมือนเดิมทุกอย่างเนี่ย ของแท้คือของแท้ครับ ถ้าเก็บไว้ได้ส่งแตกหักก็ส่งมาเชื่อมแล้วกัน โอเคครับแค่นี้แหละครับครับ